สวัสดีค่ะ หนูนานะคะ จากเพจที่ดินสวย 789 ค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่คลอง 22 นะคะ ตำบลบางลูกเสือ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวแปลงนะคะ ในโซนของแปลงโซน C และโซน D นะคะ ซึ่งตอนนี้หนูนานะคะ ยืนอยู่ตรงหน้าโครงการนะคะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นคลอง 22 นะคะ และโซนที่หนูนาจะรีวิววันนี้นะคะ ก็เป็นแปลงโซนด้านนี้นะคะ โซน C กับ D ค่ะ นะคะ ก็จะเป็นแถวที่ 2 และแถวที่ 3 นะคะ C2 D2 นะคะ ตารางวาละ 2,000 บาทค่ะ และก็ C3 D3 ตารางวาละ 1,900 บาทนะคะ เป็นโซนที่อยู่ใกล้ชิดติดถนนลาดยางที่สุดนะคะ และเหมาะมากๆค่ะสำหรับลูกค้าที่จะทำเกษตรนะคะ ด้านหลังนะคะมีร่องน้ำท้ายแปลงนะคะ ทุกแปลงค่ะตรงนี้นะคะ ในส่วนของโซนนี้นะคะ โซน C นะคะจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ และก็โซน D นะคะ จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะ ฝั่งด้านนี้นะคะ ก็รับลมได้เป็นอย่างดีนะคะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ ที่เย็นสบายค่ะ รับลมมากๆค่ะวันนี้ สนใจนะคะทักหนูนาด่วนเลยนะคะ เบอร์โทร 098-242-4624 นะคะ มาพบกับหนูนาเยอะๆนะคะ ที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะ